พี่แสงมาจากบางเลน
ใช่
นครปฐมทำไมวันนี้มาเชียงใหม่ได้
คิดถึงคิดถึงลูกค้าเชียงใหม่
คิดถึงใครเหรอ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ก็โอเคครับ สนุกดี
กลัวไม่ได้ไปกินข้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่หิวข้าว
แล้วกินข้าวที่ไหนอะ
ว่าจะไปกินอู่ซ่อมรถตรงเนี้ย
แล้วใครชอบเป็นหลักเนี่ยสองสองท่านนี้ แม่ชอบ
ก็เหมือนชีวิตคนเราบางอย่างเรารู้สึกท้อมาก เรารู้สึกแบบ
ค่ะ
มัน fail มาก มันรู้สึกแบบฉันไม่อยากทำอะไรแล้ว พอเรามาได้ดูมันตรงนี้มันรู้สึกว่า ขนาดเขาโดนตัด ตัดท่อลำเลียง
ค่ะ
ตัดราก ตัดนู่นนั่น เขายังอยู่ได้ แล้วทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้คะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ปวดขาเพราะว่าขายดีจัด
ยืนรอลูกค้า มาเที่ยวชมงานกระบองเพชรเชียงใหม่กันเยอะๆนะคะมีต้นไม้สวยๆเยอะมากเลย
ค่ะ
แล้วหนูก็ตั้งใจทำต้นไม้พวกนี้มากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Wanverr Channel ค่ะ และในวันนี้ค่ะ หวานมาอยู่ที่เชียงใหม่ฮอลล์เพราะว่าที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนี้นะคะ เขาจัดงานกระบองเพชรเชียงใหม่ค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ดสิบแปด ธันวาคม มีหลากหลายร้านค้ามาก ๆ ที่มาออกบูธกัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะ หวานเข้ามาบูธแรกการจัดวางร้านเนี่ยคือเรียงสวยมากเลย แล้วก็มาสิ้นสุดตรงนี้ อันนี้คือเหมือนกับกับเป็นการออกแบบร้านไปในตัว
ใช่ครับ ปกติแล้วคือจอห์นก็ตามตามชื่อร้านเลยครับจอห์นอาร์ตการ์เด้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จริง ๆ แล้วเมื่อก่อนก็เป็นพนักงานบริษัทนะครับ อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ คืออยากเลี้ยงกระบองเพชร
ค่ะ
ไปเดินตามตลาดต้นไม้แล้วก็ก็มันสวยดีพี่แล้วก็เหมือนกับ
เฮ้ย
อารมณ์พี่เข้าใจป่ะเวลามันเครียดมันแบบเหมือนกับ
อาๆ ๆ
ฉันอยากอยู่แบบกับต้นไม้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อารมณ์แบบจอนว่าทุกๆคนเป็นหมดเลยแบบวันใดวันหนึ่งเราเครียดแล้วเดินดูต้นไม้แบบเปิดไฟดูตอนเช้าเราจัดของเสร็จแล้วก็อยากมาดูกระจุกกระจิกกระปุกกระปิกมันเลยกลายทำว่าโอ้ทำไมรู้สึกแบบฉันคลายเครียดจากงานรู้สึกแบบ
ค่ะ อืม อาๆ ๆๆค่ะ
มันเลิศเออมันปังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า
<chuckles>
ลองหันมาเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาจากจาก collector ก็เป็น seller
นั่นไง
ก็คือเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราชอบต้นไม้ละ
ค่ะ
ความสุขบางอย่างมันก็มันไม่ได้อยู่ไกลตัวมันอยู่ใกล้ตัวตรงนี้เองอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าลองลองทำลองแบบเหมือนกับในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน art and design ก็จะเป็นงานพวก
ค่ะ อืม
งานไม้กระปงกระแป๋งอ้าวพี่ไม่ต้องดูอะไรตรงเนี้ยค่ะเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะมองแบบไร้ค่าตัวเนี้ยครับ
กระป๋องกระแป๋งนะ
คือมันดูแบบเก่ามากแต่ว่า
ค่ะ
มันมันมันรู้สึกแบบมัน art ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยชื่อว่า
ค่ะใช่
John Art Garden นี่ครับแล้วก็จะมีพวกไม้ตระกูลเซ็กซี่เซ็กซี่จะเป็นพวกสีสีจะเป็นแบบถ้าพูดแรงๆไม้บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาเรียกอะไรเหมือนกับพอทำทำไปทำมามันได้ขายพี่ก็เลยแบบว่า
อืม อาๆ ๆ ๆ ค่ะ
ติดใจเลย
อันนี้นะคะเราได้ทราบถึงที่มากันแล้วนะ เพราะว่าคือตัวน้องจอนเองอะ ก็คือชอบการออกแบบดีไซน์อะทางตัวกระบองเพชรเองก็เอา
ครับผมใช่ใช่ครับ
เอามา matching กันสุดท้ายก็ไปกลายเป็นจอนอาร์ตการ์เด้นนั่นเอง
ครับ จอนอาร์ตการ์เด้นใช่ครับ
น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศก็ได้นะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ
ได้เลย น้องจอนตัวไหนพันธุ์ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม?
ครับผม จริงๆพันธุ์ที่ชอบพิเศษก็คือที่สวนก็คือจะเป็นฮากุครับที่สวนจอนคือจะเป็นฮากุตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับก็คือว่าจะเด่นมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้มันเลี้ยงเป็นแดดร้อยฝนร้อยอย่างเงี้ยครับจริงๆกุหลาบหินถ้าพูดถึงเรื่องชีวิตมันก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับเวลามันมันตัดแล้วมันไม่ตายพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอันนี้คือขอยกตัวอย่างประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเป็นพวกเฟิร์นพวกไม้ใบอะไรอย่างเงี้ยเวลาตัดปุ๊บมันก็อาจจะรู้สึกเหี่ยวรู้สึกแบบห่อแต่ตัวเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
เหมือนเวลาเราตัดแล้วมันจะไม่ตายมันจะไม่เหี่ยวก็เหมือนชีวิตคนเราบางอย่างเรารู้สึกท้อมากเรารู้สึกแบบมัน
ค่ะ ค่ะ
fail มากมันรู้สึกแบบฉันไม่อยากทำอะไรแล้ว
อื
พอเรามาได้ดูมันตรงนี้มันรู้สึกว่าขนาดเขาโดนตัดตัดท่อลำเลียงตัดรากตัดนู่นนั่นเขายังอยู่ได้แล้วทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้คะอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ อืม <laughs>
<laughs> ก็คือว่าจริงๆมันมันสอนได้หลายอย่างนะแล้วก็มันมีสมาธิด้วยเวลาเราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
มันก็เลยแบบเหมือนกับมันเป็นความสุขอะเนาะบางทีอะเงินก็ไม่สามารถซื้อได้แต่ถามว่าช่วยซื้อหน่อยก็ดีนะคะพี่
ค่ะ
<laughs> เลือกซื้อเลือกซื้อเลือกชมได้เลยค่ะไม่ซื้อไม่ว่าแต่ต้องซื้อนะคะ
<laughs> ค่ะ อา <laughs> เดินเข้ามาเราคิดเงิน
ใช่ใช่ใช่ก็บรรยากาศส่วนใหญ่ผมจะเป็นไม้ตลาดเนาะ
ค่ะ อา
ไม้สิบยี่สิบจริงๆคือแบบไม้บางไม้บางบางประเภทอะพยายามคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าคนที่เป็นมือใหม่
ค่ะ
ให้รู้สึกชอบกระบองเพชรก็เลยตั้งเจตนารมณ์แล้วก็แบบเหมือนกับสร้างแบบว่าน้องๆเหมือน beginner อ่าพูดเรียกว่า beginner อยากให้
ค่ะ
beginner แบบ
อา
มาเลือกมาจับมาจ่ายมาใช้มาสอยแบบเหมือนกับ เริ่มแรกให้รู้สึกแบบเลิศๆ
ค่ะ
และเขาก็จะรู้ว่าเขาชอบอะไรเขาชอบ
อา
Haworthia เขาชอบแบบ Astro เขาชอบแบบกุหลาบหิน
อืม
เขาชอบแบบ Euphorbia เขาจะ มันก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนให้
ค่ะ
ให้เขาได้เลือกว่าชอบอะไรอย่างงี้ครับ
อา
แล้ว แล้วก็มันจะมีจุดจุดหนึ่งเนาะที่แบบว่าเรื่องตลาดเนาะ
ค่ะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเรารู้สึกแบบว่า ราคามันตกมากเลยเนาะ เข้า เข้าใจเนาะ
ทุกคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
เรา ถูกต้อง แล้วเราก็บอกว่า อุ๊ย แต่เราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะ
โดยที่ว่าเราเอาไอ้ไม้ที่ตกอะมาจัดตกแต่ง
อา
มาทำนู่นนี่นั่น มาแบบ adapt apply ให้มันรู้สึกแบบเหมือนมีอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนกับ
ค่ะ
อะ กระทงกระถาง เซรามงเซรามิก
เอามา mix กัน
เจาะลงเจาะรู อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปลูกไป
ค่ะ
มันไม่ได้ขายตอนนี้นะคะ แต่มันอาจจะได้ขายตอนหน้าก็ได้ค่ะ
อา
ใครจะไปรู้เนาะ ใช่ไหมคะพี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ตากล้องไปทางลูกค้าเถอะ
ใช่ค่ะ เนี่ย คือบางบางทีก็เบื่อการตะมอยของตัวเองเนาะ
น่ารักมากเลย อาสุดท้ายเป็นไงได้เงิน
เข้าใจเนาะ ก็ก็ สุดท้ายได้ ได้เงินค่ะ วันนี้เหมาไปกี่พันคะวันนี้ อ๋อ สามต้นห้าสิบใช่ไหม
อา <laughs>
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อย ๆ ไต่ไปถึง พันได้
ได้ได้ได้ครับ ได้ครับ
อา
ก็ฝาก ฝากไว้กับคนที่กำลังเริ่มเลี้ยงด้วยแล้วกันนะครับ บอกว่าอย่าท้อค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรายังมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายเยอะค่ะ
<chuckles>
<chuckles> ใช่ค่ะ อยากบอกว่าอย่า อย่าเพิ่งท้อ เอ่อ อยากให้สู้ๆ แล้วก็อยากให้อย่าเลิกล้มความคิด ถ้าเรามีเจตนารมณ์ที่มั่นคง เราอยากทำอะไรก็คือทำให้เต็มที่เลย ให้รู้ก่อนว่าทำไม่ได้ อย่าเพิ่งบอกว่าไม่ได้ทำ ถ้ายังไม่ได้ทำอ่ะ
อา
คนบอก เฮ้ย ฉันกลัวทำไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องทำก่อนค่ะ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่า
ค่ะ
ฉันทำไม่ได้ ให้ ให้ ให้ทำให้ถึงที่สุด เราจะรู้เลยว่าจริงๆเรามี มีดีอ่า
อา เรามีของ
ใช่ อย่างเช่น John Art Garden นะคะ บอกเลยบอก
<giggles> จบได้ดีจริง ๆ นะคะ ขอบคุณ จอห์น อาร์ต การ์เด้นมาก
<chuckles> ขอบคุณมากๆเลย
ๆเลย
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะผม
นะ ได้เลย ได้ข้อคิดไปดี ๆ สำหรับมือใหม่ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ อุ๊ย หรือว่า หรือว่าเราจะมีของมอบให้ดีกว่า อ่ะเล็กๆเล็กๆเราไม่ให้
ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นนะเนี่ย
แต่เราให้อันใหญ่ๆเลย
ให้อะไรเราเหรอ?
ค่ะ เอาตัวนี้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้ นี่ นี่นี่นี่
ตื่นเต้นมากๆอ๋อ
นี่ นี่ อันนี้เป็น Grapto Fresh Eye นะครับตัวนี้คือแบบสวยมาก ตัวนี้คือ
ค่ะ
เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อย มีความอดทนนะคะ เราเห็นพิธีกรอดทนมาก อดทนอดกลั้นเนาะก็กว่าจะมางานได้เนาะ
ค่ะๆอา ใช่ค่ะ รถติดมากเลยวันนี้
ฝ่า ฝ่าฝูงชนประมาณสี่หมื่นห้าพัน
ใช่
กว่าคน
โอ้โฮใจใจเย็น <laughs>
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญงานก็คึกคืนมาก อยากให้พี่ๆแพนกล้องถ่ายทุกบูธเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ วันนี้คนเยอะมากจริง
ใช่แล้วก็ฝากขอบคุณผู้จัด ฝากขอบคุณทุกๆคน ฝากขอบคุณลูกค้าทุกๆคน
ค่ะ
แล้วก็พิธีกรคนน่ารักคนนี้ด้วยนะคะยังไงอย่าลืมพี่จอนนะ
<laughs> ขอบคุณมาก ชอบชอบอะไรอย่างงี้ ไม่ลืมคุณจอแน่นอนเลยค่ะแล้วก็อันนี้คือ
ได้เลยครับขอบคุณมากนะคะผม Grapto Fresh Eye
ค่ะ Grapto Face Eye ค่ะ
สิ่งที่น่ารักสำหรับคนน่ารักค่ะ โอเคครับผมสวัสดีครับ
<giggles> ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ได้ต้นนี้ไปด้วยนะ ราคาเท่าไรคะต้นนี้เนี่ย
เอ่อ ต้นนี้แหละครับ
คือทำเหมือนมาเป็นช่อให้เราเรียบร้อยแล้วอะ
ต้นนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ
อา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะต้นเบ้อเร่อเลย
ใช่มาอุดหนุนได้นะอ่า Pink Butterfly ก็มีนะ นี่ๆๆๆๆ อ่า นี่ๆ สวยมาก
<chuckles> อันนี้สวยอันนี้สวยค่ะ อันนี้สวย
โอ้ดูสิ สวยเวอร์วังปังจริงอะไรจริง อันนี้ไม่ได้ให้นะคะ ให้ถือก่อนค่ะ โอเคค่ะ
<chuckles>
กำลังว่าอยากคืออยากคืออยากคืออยาก
พรีเซนเตอร์ค่ะ
โอเค
หาซื้อแถวนี้อยู่เลยเนี่ยแต่
ได้ได้เลยครับมีมีต้นเล็กๆจำหน่ายนะ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่คืออยากได้ต้นเล็กๆเพราะชอบเอาไปเลี้ยงให้มันโต
คะ เดี๋ยวจะลดแลกแจก
อ่า
คือเราจะได้รู้ว่าเราเลี้ยงเราเลี้ยงเขารอดไม่รอดอะไร
แถมด้วย
นั่นน่ะสิ
อย่างงี้
หนูว่าหนูต้องให้คนนี้เป็นเจ้าของสวนแล้วดูแล้วอะ
เขาเขาเขาบิวเก่งมากเลยนะ งั้นงั้นเราไปนั่งกันตรงนั้นไหม
<laughs> เดี๋ยวขอไปนั่งข้างหน้าก่อนนะ
เออเราเขาเราไปนั่งกันตรงนั้นไหม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะขายของต่อได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
ค่ะเรามาอยู่ที่ร้านของคุณจอร์ดค่ะ เมื่อกี้คุณจอร์ดนะทุกคน ตอนนี้คุณจอร์ดแล้วนะคะต่อไปคุณจอร์ดเลยนะคะอ่ะวันนี้ค่ะคุณจอร์ด
ครับ <chuckles>
Giant Cactus มันมาจากไหนเอ่ย
ครับ
มันมาจากชอบยักษ์เหรอ หรือชอบอะไรเอ่ย
อ่า ใจแอนเนี่ยต้องบอกว่าพอดีผมกับแฟนน่ะชอบเลี้ยงหมาหมาไซบีเรียนแล้วพอดีหมาชื่อใจแอน
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราอะแล้วหมาเราอะชอบมาเล่นอะไรอยู่ในสวนแล้วเราก็เลยตัดสินใจตั้งชื่อว่าให้เป็นใจแอน cactus
ค่ะ
<chuckles> ครับผมใช่
แค่นี้เองที่มาก็คือชอบไซบีเรียนหมาตัวเองเท่านั้นเองเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วหมามันตัวใหญ่ๆน่ารักเราก็เลยชอบก็เลยมันจะมีโลโก้นี้นะครับเนาะ
อ๋อ เอย โอเค
ใจแอน cactus
อ๋อ น้องตัวนี้
ใช่ครับ
อันนี้คือไซบีเรียนเหรอคะ
ใช่ <chuckles> พอดีไม่พอดีแฟนเขาเอาตุ๊กตาที่มันน่ารักคล้ายๆกันมา
อ๋อ คุณจอร์จทำไมถึงชอบกระบองเพชร ทำไมถึงชอบยิมโน
ทำไมถึงชอบยิมโนต้องบอกตรงๆว่าเมื่อก่อนเราเล่นหลายสายพันธุ์
ค่ะ
เราเล่นไอ้พวกอ่าไม้ไม้อวบน้ำไม้อะไรต่างๆ
อืม
แล้วเราเรามาเห็นยิมโนอะวันหนึ่งเรามาเห็นยิมโนปุ๊บเราแบบเฮ้ยมันมีหลากหลายสี
ค่ะ
มันสามารถผสมพันธุ์แล้วแล้วทำให้เกิดสีต่างๆลวดลายต่างๆออกมาได้ไม่ไม่ซ้ำใครอ่าแล้วพวกไม้อวบน้ำอะไรพวกเนี้ยมันออกมามันจะคล้ายๆเดิมสีอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยชอบเราชอบสีสัน
อืม ค่ะ อ่า เราชอบ เราเป็นคนชอบสีสัน
เราก็เลย ใช่เราก็เลยมาจับตัวนี้
อ๋อคุณจอร์จสายแซ่บนั่นเองนะคะทุกคน <chuckles>
ครับแล้วก็เกิด ใช่ ตอนนี้ก็ประมาณทำมาประมาณสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
ตั้งแต่ช่วงโควิดแรกเลย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็มาจับเลย
การตอบรับของยิมโนของเรา
ตอบรับ ถ้าพูดถึงตั้งแต่แรกๆจนถึงก่อนณตอนนี้
ค่ะ
ถือว่าดีมากๆถือว่าทำเป็นแทนงานประจำได้เลย
โอ้ อา
ใช่ครับแต่ก็ไม่ได้ออกงานประจำทำงานประจำอยู่แล้วตอนเย็นก็ค่อยว่างมาทำครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม คุณจอร์จขอถามช่องทางการติดต่อหน่อยสิ
ครับสามารถติดต่อพอดีผมไม่ยังไม่มีเพจนะครับเนาะ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ก็จะเป็น Facebook
ค่ะ
ศรีวันลบสุภทรัพย์นะครับ
อันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน
สามารถติดต่อมาสอบถามได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจ
เอาเอาน้องน้ำหวานอะไรเนี่ย ไม่เห็นทำงานอยู่ไงก็เลยไม่อยากรบกวน
แล้วผู้ชายคนนี้ใครอ่ะ
เออคนทั้งหมด นี่นะจะชอบถามว่าจะถามว่า สรุปเธอยังยังคบกับออฟอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อคบกันอยู่ วันนี้มาแก้ข่าวใช่ไหมวันนี้มาแก้ข่าวใช่ไหม เขาเขาบอกว่าแค่รักนะแต่ไม่แสดงออก แต่วันนี้ก็คือผ่านผ่านผ่านนี่ วันนี้มาซื้ออะไรดีคะ
วันนี้มาซื้อคนขาย
มาซื้อคนขายอย่าเอาไปเลยค่ะกินเก่ง
ใช่
วันนี้มีข้าวซอยสองถ้วยนะคะ
เอ
ยังไม่อิ่มด้วย
อ ยังไม่อิ่มด้วยนะ โอเค
ค่ะ
เท้าได้ปะเนี่ยมันมันสั่นๆนะพี่แตง
เอออย่าแถวเท้าแรงดิ
<laughs>
เท้าแรง โยกโยกแรง
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะหวันอยู่กับ อ่ะนานา cactus ค่ะทุกคน ไม่มีเสียงตอบรับจังหวะเลย แล้วตอนนี้ค่ะอยู่กับพี่แสงด้วย พี่แสงมาจากบางเลน
ใช่
นครปฐมทำไมวันนี้มาเชียงใหม่ได้
คิดถึงคิดถึงลูกค้าเชียงใหม่
คิดถึงใครเหรอ
คิดถึงลูกค้าเชียงใหม่เลย
อ๋อเหรอ วันนี้เอาอะไรมาขายบ้างคะ
วันนี้มาเอาถ้วย
จริงดิมาถ้วยอย่างเดียวเลยเหรอ
เฮ้ย
ได้ยัง
ได้สิคะนี่
ได้แล้วด้วย มันคืออะไรทำไมถึงได้พันนี้คะพันนี้คืออะไรอ่ะ
ขี้อวด
คืออันไหนที่ได้เนี่ย อันต้นนี้ใช่ไหมโอเคโอเค
นี่ตัวนี้สีแดงกระถางแดงกระถางแดงเป็นเบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่
เป็นขนนกขาวเบอร์ใหม่
อ่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งชื่อแยกออกมาตอนนี้เรียกน้องนายไปก่อนก็
เอาอีกแล้ว ทุกท่านจำจำคลิปล่าสุดที่หวานไปเมื่อปีปีที่แล้วหรือปีนี้นะ
ปีนี้ต้นปี
ปีนี้ต้นปีนะคะ ตอนนั้นน่ะ
ใช่
นกก็คือมีหลาย member มากเลย
ตอนนี้ก็เพิ่มอีก
อ่ะ ตอนนี้มีสปีชีส์ใหม่มาอีกแล้ว
<laughs>
ชื่อน้องนายนะคะตอนนี้ชื่อน้องนายนะ
ที่น้องนาย น้องนาย
ได้รางวัลมาด้วย
ใช่สดๆร้อนๆที่สุดคือถ้าทำขนนกมาแล้วกว่าที่จะบีดแล้วก็แตกต่างออกมาตัวเนี้ยก็ประมาณน่าจะปีที่เจ็ด
พี่แสงภูมิใจไหม โอ้
ที่จะได้ตัวเนี้ยมันจะฉีกกว่าทุกเบอร์ที่เราทำถ้าเบอร์เบอร์อื่นๆมันจะแค่แบบว่าโดดเด่นนิดหน่อยแต่อันนี้มันคือฉีกออกไปเลยจับเห็นไหมมันจะขาวฟูกลม
ค่ะ ค่ะ ดูแลยังไงคะถึถึงขนขาวขนาดนี้
คือมันปกติเพียงแต่ว่าสายพันธุ์มันฟอร์มไม้มันเปลี่ยนแค่นั้นเองก็คือเลี้ยงปกตินี่แหละค่ะระบบรากอะไรเงี้ยก็ปกติแล้วก็ให้ดอกได้ธรรมดาเลย
อ๋อ ค่ะ เป็นไงวันนี้ค่ะ บรรยากาศในงาน
แอร์เย็นดี
ทุกคนเราไปสวนอื่นกันต่อก็ได้นะ
นี่หอหอสวย บรรยากาศดีนักร้องเพลงเพราะดีนะจริงๆดีนะบรรยากาศโดยรวม
ค่ะ ดีดีทุกอย่างดีหมดเลย
ยังเหลืออีกหนึ่งวันมาได้ค่ะใครที่ยังไม่มากรุณา
เออ เดี๋ยวคลิปนี้คลิปนี้ตัดเสร็จต้นปีหน้านะคะทุกคน
มาไกล โอ้โหไหน
โอเค พี่แสงขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นค่ะ
พี่พี่แสงจากนานา cactus นะคะ ฝากไว้เป็นแบบอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ เพราะว่านางทำแมมขนนกขาวเก่งมากเลย
ก็คือจะเป็นตัวที่ทำตลอดอะกะว่าจะแบบขยับขยับขึ้นไปเรื่อย
อ๋อ ค่ะ ขยับไปไหนอะ
ๆขยับให้สวยขึ้น
ฝากติดตามนานา cactus กันด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะวันก็อยู่ที่แอป cactus ค่ะ เอ เอฟ cactus นั่นเองนะคะ จะเห็นออกตามสื่อออนไลน์เยอะมากแล้วก็ขายดีมากด้วยค่ะ วันนี้มีอะไรมาขายที่งานบ้างคะ
ปีปีนี้จะเน้นคางคกครับ
คางคก
คางคกมีทั้งเหลี่ยมทั้งผสมแล้วก็กลมแล้วก็กิ่งตอนนี้กิ่งโดนเหมาไปถาดหนึ่งละเมื่อเช้า
อ๋อ วู
กิ่งหมดแล้ว
้ ขายดีจัด
กิ่งหมดแล้ว ครับ
ใช่ เอาไปแต่เช้า
แล้วก็เลนต้าเลนต้าก็เหลือครึ่งหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาใหม่เอามาเพิ่ม
ค่ะ เอาเอามาใหม่เนาะ
แล้วก็จะเป็นพวก Astro เหมือนทั่วไป แล้วก็ไม้ตลาดนิดหน่อยแล้วก็อีพีอีพีมาสองถาด
ค่ะ อ๋อ อี พี มาสองฐานเลย
ครับออกไปครึ่งหนึ่ง
โอเค
ครับ
ตัวคางคกกิ่งทั้งถาดนี่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
เอ่อ
ที่โดนเหมาไปเนี่ย
กระถางกระถางละ
กระถางละร้อย
กระถาง
ร้อย
กระถางละร้อยสองต้น
หมดเกลี้ยงเลย
สองกิ่งหมดเกลี้ยงเลย่
ใช
อ๋อแปดสิบบาท
ใช่อันนี้ลูกผสม
ลูกผสมร้อยสามสิบ
ค่ะ ผสมนี่คือกิ่งกับกลมเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่กลมกับเรียง
เหลี่ยม เหลี่ยมกับกลม
เริ่มไปแล้วสมองเริ่มเบลอละ
เหลี่ยมกับกลม
อันนี้คือแมลงผสมให้
อ๋อ
เราก็เลยไม่ confirm ไง
อ๋อ โอเค แล้วกว่าจะโตนี่กี่ปีคะเนี่ย
ปีกว่า
ตอนตอนนี้ผมแยกกระถาง สี่เดือนแยกกระถางละ
ไม่สิ เราต้องนับตั้งแต่อยู่ใน
โอเค
pot สิ
เออใช่ใน pot ไง
อ่ะตอนนี้คือใช้ไม่ได้แล้วบางคลิปนี้
เออในพอร์ต
ทุกคนกินข้าวกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ยังเหมือนสมองจะเบลอๆขาดสารอาหารอยู่
ยังยังเบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์ปวดแข้งปวดขามาตั้งเช้าแล้ว
ปวดขาเพราะว่าขายดีจัด
ยืนรอลูกค้า
เดินเล่นรอบงาน
ค่ะน้องฟ้ามีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้ไหม
มาเที่ยวชมงานกระบองเพชรเชียงใหม่กันเยอะๆนะคะมีต้นไม้สวยๆเยอะมากเลย
ค่ะ
แล้วหนูก็ตั้งใจทำต้นไม้พวกนี้มากๆเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ดูในมุมมองของพ่อค้าแม่ค้าแล้ววันนี้เรามาพูดคุยกับลูกค้ากันบ้างดีกว่านะคะ เป็นไงบ้างคะบรรยากาศงานในวันนี้
ดีค่ะดีแล้วก็ต้นไม้ก็เยอะแล้วก็อย่างอย่างเราอยู่ต่างจังหวัดเนี้ยเราซื้อมันก็แพง
ค่ะ อ๋อ
มาซื้อที่นี่ก็ถูก
ค่ะคุณพี่อยู่ที่ไหนเอ่ย
พี่พี่อยู่ลำปางค่ะ
ลำปาง
อันนี้จะซื้อไปอยุธยาด้วยนะคะเนี่ย
อ้าวเหรอคะ ซื้อไปฝากเหรอ
ค่ะ เอาไปฝากคุณแม่ค่ะ
อ๋อฝากคุณแม่โอ้
ค่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ คุณแม่ต้องดีใจมากๆเลย
ค่ะ
อ่าไหนที่จะฝากคุณแม่บ้างคะคุณพี่คะ
อันเนี้ยหมดเลยค่ะเนี่ย
โอ้ เพียบเลย เป็นไม้อวบน้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีกุหลาบหินเพียบเลยค่ะ คุณพี่ทั้งหมดนี่หมดไปกี่บาทแล้วเนี่ย
โอ้ก็หลายพันอยู่ค่ะเนี่ย
โอเค กระเป๋าฉีกแล้ว
ค่ะกระเป๋าฉีกแล้วค่ะ
แต่เดี๋ยวเติมเงินเข้ากระเป๋าใหม่
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะลูก
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้คุณอะไรเอ่ย
<chuckles> สวัสดีครับ ชื่อมาร์คครับ
คุณมาร์ค คุณมาร์ควันนี้เหมาอะไรมาบ้างคะ เห็นถือเพียบเลย
แต่ยิมโนกับ Astro ครับ
อ๋อ ชอบยิมโนกับ Astro เป็นหลัก
ใช่
แล้วมีสวนด้วยไหมคะ หรือว่าซื้อไปประดับเฉยๆ หรือไปเลี้ยงเฉยๆอ๋อ
ซื้อ ไปเลี้ยงเฉยๆครับ มีอยู่โต๊ะหนึ่งอยู่บ้านครับ
เดี๋ยวขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะว่าช็อปประมาณไหนมาบ้าง
อ๋ออ๋อได้ครับ
อย่างต้นเล็กๆนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณมาร์ค
ต้นสามร้อยต้นละสามร้อยครับ
อ๋อ ต้นละสามร้อยบาท
นี่ก็ต้นละสองร้อยห้าสิบคนเยอะดีครับก็ปิดเร็วไปนิดนึง <chuckles>
ปิดเร็วไปนิดนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกไหม
เพิ่งมา
มีสองวันโอเค
มามาครับมา
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่คุณลูกซื้อของกันมาเพียบเลย
ค่ะ ก็
ชอบใช่ไหม แล้วใครชอบเป็นหลักเนี่ยสองสองท่านนี้ แม่ชอบ
ค่ะอย่าไป
แล้วหนูชอบได้ไหมลูก
ก็ชอบบ้างครับ
แบบที่หนูซื้อคืออะไรมาคะ
มังกรดำครับ
โอ้มังกรดำค่ะ อันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่
ห้า ห้าสิบบาทค่ะ
คุณแม่ได้อะไรมาบ้างคะ คุณแม่ชอบแมมเหรอ
ค่ะ ได้ ก็เป็น เป็นของขวัญปีใหม่ให้เพื่อนด้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วไหนซื้อให้ตัวเองอะคะ
พ่อไปแล้วค่ะ <laughs>
โอเคบรรยากาศในงานเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ ก็มีหลากหลายค่ะ หลากหลายให้เลือก
หลากหลายสายพันธุ์
ใช่ค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะใช่ค่ะ
วันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้ เกือบ ห้า แล้วค่ะ <chuckles>
ห้าสิบบาทเหรอ
ห้าร้อย
มากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ หวานก็เห็นเขากำลังยุ่งอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวานไม่รอ หวานจะถามเลยเนาะ เพราะตอนนี้นะคะ หวานอยู่กับน้องมิกค่ะ มิกการ์เด้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ไปที่บูธแล้วเขาไม่อยู่ไง แล้วก็ต้องตามมาถึงตรงนี้ไง
อ้าว อันนี้ไม่จริงครับ
จริง เรื่องจริง
<chuckles>
ไม่เคยอยู่โต๊ะเลยและนี่กำลังยุ่งกับไม้ประกวดอยู่ค่ะ
ครับผม
เอามาเยอะมากเลย
เอามาแค่นี้เอง
เหรอ
ครับผม
ส่วนที่ได้อะคืออันนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือไม้รางวัลประกวดนะคะ ที่น้องได้มาแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ก็โอเคครับ สนุกดี ก็โอเค
เป็นไงวุ่นเลยไหมลูกค้าทักทายเพียบเลยไหม
ก็ อ๋อ แฟนคลับเยอะ
น่า เอฟ ซีเยอะ
แล้วก็เอา เอากาแฟมาให้กิน ดีดแน่นอนคืนนี้ใช่
จริงป่ะ
ข้าวซอย อ่า น้ำเงี้ยว
อ่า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 
อาหารทุกอย่างแฟนคลับต้อนรับดีมากครับผม
เอฟซี ไม่ได้เห็นเราเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เอาน้ำมาถวายอ่ะ
<chuckles>
<laughs>
ใช่ๆ
เดี๋ยวก็น้ำเดี๋ยวก็อาหารเอามาถวายแบบเอามาถวายหรือเปล่า
อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่เลย
โอเคโอเค
ครับผม อันนี้
ลักษณะพิเศษต้นนี้ดีกว่าเป็นยังไงดีก๋ว่า
อ อ ตัวนี้นะครับผมนะ เป็นตัว หนึ่ง เลย เป็นตัวพูแทรก
จ้ะ
พูแทรกขึ้นมาเป็น
อ่ะ
Star Shape แล้วก็ตัว Hanazono ขึ้นมาด้วยนะครับผมนะ
ค่ะ
ก็คือตัวเนี้ยก็ตั้งใจเป็นอีกหนึ่งต้นที่เป็นขวัญใจของสวน และก็ breed ทำลูกให้ได้จำนวน
ค่ะ
แล้วก็ให้มันได้ฮานะที่มันฟูขึ้นเยอะแล้วก็ได้ทั้งความเว้าอยู่
อืม
แล้วก็ตัว dot ด้วยครับผมนะ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวสารตั้งต้นที่ทำอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีลูกๆออกมาแบ่งจำหน่ายแล้ว แต่ก็อยากให้ราง อยากให้ได้รางวัลนานแล้วแหละ แต่ก็ยัง
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่ได้สักที
นี่ไงถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาที่เขาได้แล้ว แล้วก็ลูกเขาก็ขายกินจะหมดแล้ว <chuckles> แล้วก็ต้นที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออ
แต่ก็ถามว่าสวยไหม ก็คิดว่าสวยเหมือนเดิม
โอ้ยอันนี้ทรงสวยมาก
เพราะว่าตัวนี้คือเป็นแปดฟูแทรกแบนเอาไว้รอโอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
อ่า
ที่ได้รางวัลแล้วก็ต้นอื่นๆก็น่าจะมีรางวัลเป็นของตัวเองแล้ว
ค่ะ
เช่นต้นนี้ก็มีรางวัลของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มีไลฟ์ที่ไหนไหมคะ
วันนี้น่าจะ โอ้โห วันนี้เหรอ ถามถูกวันเนาะ เออ วันนี้กับพรุ่งนี้ เออ ไม่แน่ครับ อาจจะไลฟ์ที่อะไรนะ
อ่า
ท่าช้างนะครับผม
<laughs>
อะไร
ฉันก็จะถามเธออยู่ว่าเธอจะไปไหนคืนนี้หรือเปล่า
เอ้า ก็จะถามว่าไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์ แต่ก็ลง story อยู่
โอเคเจอกันท่าช้างค่ะ เอฟ ซี ค่ะคืนนี้เจอกัน
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน มีความสุขกับการดูต้นไม้แล้วก็พูดคุยกับเจ้าของร้านใช่ไหม แล้วเราก็ได้ทราบถึงความคิดเห็นของผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะคะ น่ารักเป็นกันเองทั้งนั้นเลย หวังว่าทุกท่านนะคะจะชอบคลิปนี้นะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะไปในส่วนของไม้ประกวดกัน เดี๋ยวหวานจะเอาคลิปมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ไปกันก่อนนะ อย่าลืมติดตาม อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ